อ๋อแฟนคลับนะครับโอ้ยขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่กรี๊ดชอบหรือกรี๊ดไล่เนี่ยคะ ศิลปินท่านต่อไป มีไหมครับ
เอาละครับสำหรับฉากต่อไปครับก็จะเป็นละครหรือว่าเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
อ๋อฉากต่อไป ครับผม
ก็มี หญิงสองชายสองครับพี่น้อง นี่ครับ เขาจะลงเอยกันได้หรือไม่ครับ พบและชมการแสดงได้เลยครับสำหรับช่วงนี้นะครับ
มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาด ฉลอมใจ ไม่คิดว่าใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอ ห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ไปอยู่ตรงนู้นไป
ไม่อะพี่
จะไปไหนก็ไป ไปให้ไกลๆเลยไป
หนูเต้นรีวิวช่วยพี่อยู่นะ
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันเราให้เราหายถิ่นที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่ โปรดเถิดคนนี้ฉันมีรักมันอย่าลืมวันสวรรค์สวัสดิ์มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉลอมใจ ไม่คิดนะใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอ ห่วงหาทุกเวลาทุกนาที หาพ่อหาแม่มึงเหรอ หา พ่อ จะนำเด็กเล่นเหรอ วิ่ง
พี่เดี๋ยวนมออก
ฟันไม่แปลงฟันไม่แปลงอุ๊ยไม่
ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
เป็นคนยังไงเนี่ย เป็นคนยังไง
เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
หนูรางวัลหน้าเวทีครับรางวัลหน้าเวที
มาเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาอีกแล้วครับเนี่ยพี่น้องจำได้ไหมครับเขาเป็นใครครับ
ขอบคุณครับ มานั่น
เฮ้ ย
มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ใครวะ
ไม่รู้ค่ะ อย่าทำเด็กกูได้ปะ เฮ้ย
ใครเด็กมึง
เฮ้ย คนนั้นน่ะเด็กกูเด็กกู แย่จังเลยอ่ะ เฮ้ย มีคนชอบทั้งสองคนนะ เฮ้ย เฮ้ย
รูปร่างอย่างเงี้ย มึงจะเอาไปปลูกข้าวเหรอ
พี่พูดดีๆนะหนูแฟนพี่นะคะ เฮ้ยน้อง เดี๋ยวโอ๊ย
ใช่ไหม
มารักกับพี่ ไม่ได้ มารักกับพี่ดีกว่า จ้ะ อยู่กับเขากระโดดกระทืบ
หนูระวังหน้าเวทีด้วยครับ
เฮ้ย
นี่
เขาให้ใครอ่ะ
ไปแล้วรางวัลกันไป
โอ้โหแต่งตัวอย่างนี้ยังได้เลยครับเนี่ย
ขอบคุณครับแม่
ใคร จะเชื่อว่าเป็นนางเอกน้ำเพชรนะครับเนี่ย
ผมไม่เชื่อคนหนึ่งอะ
ค่ะ เราเชื่อนะ
ขอบคุณนะครับ
เราจำหูได้อ่ะ
จำปากได้ปากมัน
ขอบคุณนะครับ
มันสะบึนอ่ะ <laughs> ปากอ่ะสะบึนมากเลย
ทางนี้ด้วยครับทางนี้
ยังเคลียร์กันไม่จบเลย
ก็คงมีแต่เราสินะใช่ไหม
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ที่เรายังไม่ได้ดอกไม้ให้เขา
มาแล้ว
ไป
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับพี่สาวมาจากกทม
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยมึงเคยโดนกระเทยเตะเหรอวะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
มารักกับพี่ ขอ เป็นพระเอกในหัวใจเธอ
มาอีกแล้วครับดอกกุหลาบหน้าเวที
เฮ้ยโอ้ย โหแม่ขัดจังหวะอ่ะ ขอบคุณครับ กางเกงเรื่องหางกระแตอะค่ะ
ผ้าเหลือ
เหลือมากเลยอะดูสินะเขาจะรู้ไหมว่ามึงใส่รองเท้าอะไรอะ
เฮ้ย
คุมรองเท้าหมดเลยอะ
ขอ เป็นพระเอกในหัวใจ
หุบปาก พี่
ทำไมมึงโหดจัง
ขา แล้วหนูขอเคลียร์ก่อนได้ไหมคะ
รีบไปเคลียร์เลยนะ
มัน ได้ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมไม่รักพี่เหรอ
หืม
ไม่รักพี่เหรอ
รู้สึกแย่
ใครเป็นล่าม
รู้สึกไม่ดีเลย
ทำไม
มัน
มีใครเป็นล่ามไม่ได้ไหม
เป็นล่ามอะไรคะ
แปลมันพูดอะไรไม่รู้
แปลฟังออกไหมล่ะ
ฟังไม่ออก
แปล
เดี๋ยวกับพี่
เดี๋ยว ใจเย็นดิ เจ็บอะ
อะไรวะ
เจ็บจมูก
นี่มันที่ทาตากูนี่วะ พูดกันกู
เอาแล้วขโมยเขา
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย
ดูสิ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เพี้ยนพลาดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าไปยุ่งกับเขาสิเขาไปเยี่ยวไปขี้เขามั่ง
เอาไงน้องบอกพี่
จะให้เลือกเหรอ
เรื่องเลยอยู่กับพี่เห็นไหมพี่ตังเยอะ
เฮีย
อยากได้อะไรพี่ซื้อให้ทุกอย่าง
เราไม่ชอบที่ตังนะรู้เปล่า
ชอบที่อะไร
บอกไปเลยบอกไป
เราชอบคนเลว
ถึงจะเลว
ทำไมคะ
แต่ก็อร่อยนะ
ฮะ แกอ่ะไม่แปรงฟันเลยว่ะ
ไปอยู่ด้วยกันเลยไป
เจ็บ อยู่กันก็ไม่ต้องคุยกันแล้วเอาหัวปากอย่างเดียวเลย
ไม่แปรงฟันมันใช่ไหม
กูเนี่ย พี่ชอบหนูจริงปะล่ะ
2 ปีแล้วนะ
2 ปีคบกันมาเลย
จีบนี่แหละ
เฮ้ย
ไม่ได้ใน
ต้องเลือกแล้วล่ะ
วันวาเลนไทน์อย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เราจะเปลี่ยนคู่ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะพี่ไม่ดีตรงไหน พี่ไม่ดีตรงไหน
ทุกตรงเลยอ่ะ จะให้ทับกูก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่ยากอยู่แล้ว
พี่ เราไปกันเถอะ
อย่าไปเสียเวลากับคนเพ้อเจ้อเลย
เราชอบคนเลวเราชอบโดนตบตี เราชอบเรามีอารมณ์โดนตบตี เอ้ย
ใช่
น่าเอาหน้ารับมาด้วย
เฮ้ย
ไปเถอะ
ไม่อยู่หรอก
เราไปจากที่นี่กันเถอะ
ไปดีกว่า
อย่า
ไป รักชาติไปกับพี่
ปะอ่ะเดี๋ยว ชื่ออะไรนะพี่อย่าเรียกชื่อนามสกุลดิ
เรียกนามสกุล
เออนามสกุลมันไม่มันเหมือนผู้ชายอ่ะ
งั้นพี่เรียกชื่อจริงก็ได้
ชื่อจริงเลยค่ะ
ไปกู้เกียรติ
กู
ไปกับพี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเกณฑ์ทหารแหละ ไปกูเกลียดเป็นผู้หญิงเนี่ยพี่
ไป
ไปเธอจะไปไหนก็ไปเราจะไม่ชอบเธอหรอก ตัวเองป่ะ
ไปกับพี่ รักชาติ
โอ๊ย น้อง
ทำไม
ทิมหลังว่ะ
กุหลาบใช่ไหม
เข็มขัด ดูทิมปักปักปัก
ไปเถอะ
อย่า
อะไร มึงบ้าไงเนี่ย กูต่อยแม่งเลย
รักเขา อยู่เขาไม่รู้ว่าเรารัก อยากจะทักเอาหัวใจ ให้เห็น อยากจะทัก หัวใจ พูดไม่เป็น แอบมองครั้งใดใจเต้น ตุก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  เฮ้ยอายตัวเองที่หายเลย ขอแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
เซ็กซี่อ่ะ
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายส้มตาฉันเลยคราวเนี้ย ตัวเอง
เฮ้ย ใครอ่ะ ใครอ่ะ
กูไม่เอามึงแล้ว มึงบ้าเปล่าวะ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เอ้า
ใครอ่ะ
น้องสาวพี่หีบไงคะ
น้องสาวหีบชื่ออะไรอ่ะ
หอยละทมค่ะ
ชื่อโดนใจอ่ะ
นี่
ว่าไงจ๊ะ
เขาแอบมองอยู่นานแล้วล่ะ
เซ็กซี่อ่ะไหนดูซิเซ็กซี่อ่ะอุ้ย
อย่ากลางมากสิ อายเขา ไม่ได้ทำความสะอาดมันมา
ว่าไงอ่ะ
ตัวเอง
ว่าไงอ่ะ
เขาแอบมองนานแล้วว่า
เฮ้ย
นี่ เขามีคู่กันไปแล้วที่สนใจเขาทำไม นี่ เขาอะบอกตรงๆเลยนะ เขารักตัวเอง <laughs> เป็นอะไรก็ได้
เป็นไรอ่ะเฮ้ย
จะให้เป็นอะไรก็ยอมทุกอย่างเป็นส้นตีนฉันก็ยอม
พี่จอมน้องบ้านอยู่ไหนอ่ะ
บ้านน้องเหรอ
เฮ้ย
บ้านน้องอยู่แถวๆนี้นั่นแหละแต่ว่าบ้านน้องอ่ะมันอยู่คนละฝั่งกับบ้านพี่นะ
เอาน้อง เฮ้ยอยู่คนฝั่งไม่เป็นไร